ได้ถึงครึ่งไหม อ่านะคะ สูดหายใจเข้าไปลึกๆอ้าวอนุญาตให้เขียนลงไปในกระดาษ เอ สี่ ก่อนปลายทางเหมือนกันนะ ข้อหนึ่ง เรียนผ่านมาแล้วทั้งนั้นเลยไม่มีข้อไหนที่ไม่ผ่านสายตานักเรียน ข้อหนึ่ง ส่งความสุข ดูนะคะข้อหนึ่งส่งความสุข ถ้าเราเขียนเป็นอักษรย่อจะเขียนได้ว่าอย่างไร ให้ตอบลงในกระดาษ เอ สี่ ตัวเองก่อนเดี๋ยวจะสุ่มเรียกให้ตอบ เขียนเป็นอักษรย่อได้ว่าอย่างไร ใครยังไม่ตอบข้อที่หนึ่ง ไปห้องน้ำเลยคะ <laughs> ตกใจ โอ้โหไหนกลัวมากเลยเนี่ยปวดท้องเข้าห้องน้ำเลยนะคะอ่ะไม่เป็นไรหมายเลขห้า โอ้โหเสียงนักนักเรียนหญิงกลุ่มนุ่นถอนหายใจดังเฮือกเลยหมายเลขห้าคือใคร โอ้โห ปรบมือดังๆหน่อย อ้าวแหมถูกใจครูหน่อยพอดีเลย ยิ้มหวานซะด้วยอ้าว เขียนเป็นอักษรย่อได้ว่าอย่างไร
สอคอสอ
สคส มีจุดไหม มีจุดด้วยไหมคะ มีจุดไหมครับมีครับตอบด้วยสิครับว่ามีจุดอ้าวปรบมือเพื่อนหน่อยเนี่ยผ่านนะผ่านแน่นอนนะผ่านนะเอานั่งลงผ่านนี้ทำข้อสอบผ่านแน่นอนนะคะมีจุดด้วย อ่านะคะมีจุดด้วย ต่อไปข้อสอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขียนเป็นอักษรย่อได้ว่าอย่างไร การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถ้าใครดูโทรทัศน์บ่อยๆเนี่ยจะเห็น เพราะว่ามีไหมมีในโทรทัศน์นะบ่อยมากเลยเขาโฆษณาเชิญชวนให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทย ณัฐวัฒน์ยิ้มหวานหวาน <laughs> ยิ้มหวานเลย ตอบหรือยังคะ ตอบแล้ว หมายเลข เก้า อ่าคนเก่งซะด้วย หมายเลขเก้า พวัตเอาไมค์ให้เพื่อนหน่อยลูก ย่อด้วยว่า
ทอทอทอ
อะไรนะ
ทอทอทอ
ทอทอกี่ตัว
สาม
สามตัวแล้วมี แล้วมี แล้วมี มีอะไรอ่ะ
จุด
อ้าวมีจุดด้วยนะอ่าไปดูซิว่าเพื่อนตอบถูกไหม อ่านะคะทอทอจุดนะอ่านะคะ แหมเฮเสียงดังเลยนะคะ ไหนใครถูกบ้าง ซีกนู้นละหมดเลยอ่าซีกนี้สองคนอ่าคนสุดท้ายตกใจไปเข้าห้องน้ำเลย <laughs> ต่อไปข้อที่สาม คำที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่ คำที่เราใช้เรียกคน พืชสัตว์สิ่งของสถานที่ ห้ามแอบดูเพื่อนนะคะ คำอะไรเอ่ย สิริชัยถอนหายใจดังเฮือกเลย <laughs> ใครได้สิบข้อถือว่าผ่านนะ เรียนหรือยังเนี่ย เรียนแล้ว บัตรผลยิ้ม ไหนเนาะ ใครตอบแล้ว แล้วคนที่ไม่ยกมือหมายความว่า หมายความว่ายังไม่ได้ตอบ <laughs> คุณสิริชัยนี่ยิ้มลูกเดียว นะชัยกรตอบยัง ยังตอบไม่ได้เห็นไหมเพราะนักเรียนไม่กลับบ้านไปทบทวน แทนจัน ตอบว่า
นอจุด
อะไรเขาเรียกว่าคำอะไรนอจุดอะไรล่ะลูก
คำนาม
คำอะไร
คำนาม
เออคำนาม นะไม่นอจุดอะไรลูกคำนามเออนะคะคำนามนะคะลูกอ่าคำนาม อันนอจุดนั้นใช้ในพจนานุกรมนะอ่ะ คำนามนะคำนามคำใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ คุณสิริชัยเอ้ยต่อไป ถ้าคุณครูกล่าวว่า พระราชวังไกลกังวล พระราชวังไกลกังวล คำคำนี้เป็นคำนามประเภทไหน คำนามมีสองประเภทใช่ไหม อ่าคำนามประเภทที่หนึ่ง ไม่ชี้เฉพาะ คำนามที่สอง ชี้เฉพาะอืม เพราะฉะนั้นคำคำนี้ เป็นคำนามประเภทไหน เหมือนกับคุณครูเอ่ยชื่อว่าคุณครู กับคุณครูธัญนันท์เหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะ ตอบหรือยัง <laughs> นิชานันท์ คำนี้เป็นคำนาม อ่าเดี๋ยวคุณกิตคำนาม
คำนามชี้เฉพาะค่ะ
อ่าเป็นคำนามชี้เฉพาะ อ่าเรียกว่าวิสามัญนาม นะคะ อ่าได้สักข้อไหมเนี่ยตรงนี้ ไม่ได้เลยเนี่ยคุณจิริชัยต่อไป วัชพืช เศรษฐกิจ สุจริต สามคำนี้ เป็นคำที่อยู่ในมาตรา ตัวสะกดแม่ใด <laughs> คุณวิทยวัฒน์ยกมือเลย เก่งมาก เดี๋ยวค่ะให้เวลาเพื่อนตอบนิดนึง ครับครับเดี๋ยวเอามือลงเอามือลงโอ้โหเอามือลง สิริชัยกับชัยกร ครับไม่ได้เลยเนี่ยลูกนะ อ้าวคุณวิทยวัฒน์ตอบ แม่กดครับเออเก่งมากเห็นไหมเรียนแล้วต้องรู้นะคะ <laughs> ดีใจมากเลยต่อไป คนตกใจไปห้องน้ำมาแล้ว กลัวมากเลยเหรอลูกแซวนะกลัวมากปวดท้องเข้าห้องน้ำเอาไม่เป็นไรต่อไปค่ะ ซุป ทะเลสาบโพศพ อยู่ในมาตรา ตัวสะกดแม่ใด แย่งกันเลยอ่าเอาเอามือลงเอามือลง เอามือลง <laughs> เอามือลง เพชรนคร มาตราแม่กบ อ่านะคะใครถูก เออเนี่ยตรงนี้สี่พนอนี่เรียบร้อยเลยไม่ยกมือแสดงไม่ถูกเลยนะคะลูกอ้าวละนะคะ ต่อไปค่ะข้อต่อไป ยากนะ ยากนะ ต่อไป คำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในมาตรากอกา คำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกาเนี่ยเป็นคำเป็นหรือว่าคำตาย สุพิศลา สุพิศลาตอบว่าคำตายอ่าไปดูนะว่าสุพิศลาตอบถูกหรือเปล่า อ่าเป็นคำเป็นนะเป็นคำเป็นต่อไป คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กดกบเป็นคำเป็นหรือว่าคำตาย คำที่มีตัวสะกดในมาตราแม่กก กดกบ เป็นคำเป็นหรือว่าคำตาย อ่าสองคนยังยกมือแล้ว ลักษณาลี คำตายอ่ะนะคะไปดูนะว่าเพื่อนตอบถูกหรือเปล่า อ่าคนที่ทวนอย่างเนี้ยรับรองว่าได้นะคะ ต่อไปค่ะ คำที่เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกันความหมายต่างกันคือคำอะไร คำที่เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกันความหมายต่างกัน คือคำอะไร ล่ะลักษิตายกมือแล้ว คนเก่งเขาจะได้ <laughs> เห็นไหม คนที่เขาทวนอยู่เนี่ยย่อมได้ เพราะคุณครูสอนไปหมดแล้ว อย่าให้เวลาเพื่อนตอบนิดนึง <laughs> ตัวเล็กข้างหน้าก็ยกมือกันใหญ่เลย อ้าวลักษิตาตอบว่า คำพ้องรูป เก่งมากเห็นไหมคะอ่าเก่งมาก ต่อไปค่ะ สามคำนี้อ่านออกเสียงว่า สามคำนี้อ่านออกเสียงว่า จัน เป็นคำอะไร <laughs> ยกมือก่อนเพื่อนเลยตอบหรือยัง ตอบแล้วค่ะ อย่าให้เพื่อนคิดนิดนึง ครูบอกสามคำนี้อ่านออกเสียงจันเหมือนกันหมดเลย เป็นคำอะไรอ่ะ เอาข้างหน้าลักษณาลี คำพ้องเสียงค่ะ อ่าเห็นไหมคะลูกคำพ้องเสียง ต่อไปค่ะ แม่ค้า ขายผลไม้ แม่ค้าขายผลไม้ คุณครูขีดเส้นใต้แล้วก็พิมพ์ตัวสีแดงคำว่าขายคำว่าขายคำนี้เป็นคำอะไร เรียนไปเมื่อเช้าเนี่ยชั่วโมงเมื่อเช้านี่แหละ แม่ค้าขายผลไม้คุณครูพิมพ์ตัวสีแดงแล้วขีดเส้นใต้คำว่าขาย คำนี้เป็นคำอะไร ณภัทร เป็นคำอะไร
เต็ม เต็ม
เป็นคำคล้องจอง ใช่ไหมลูก ไม่ใช่โอ้โดนเพื่อนเขายิ้มเลยนะเอาวิทยวัฒน์ช่วยเพื่อนหน่อย พันคำกริยา ต่อไปค่ะ ชาวนาขี่ควาย ชาวนาขี่ควาย ครูขีดเส้นใต้คำว่าควายเป็นคำอะไร ตอนนี้เรายกมือนะ <laughs> นภัสธรยกมือ เอามือลงไม่ต้องยกค้าง ครูให้รูปหล่อตอบนะดูที่จะตอบได้ไหมคุณนพดล เป็นอะไรคะ เออเก่งมากเลยบอกมือนพดลนี่นะลองทำข้อสอบผ่านนะเป็นกรรมนะต่อไป ออกกำลังกายวันละนิดพิชิตโรคภัย เป็นคำประเภทไหน ออกกำลังกายวันละนิด พิชิต โรคภัย เป็นคำอะไรเนาะ ดื่มดื่มเรามาดื่มนมกันเถอะดื่มนมเยอะเยอะ เป็นคำอะไร ใครตอบได้คะรักสิตายอีกแล้ว อ้าวคำขวัญค่ะ นะคะมา น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่าหมายความว่าไง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หมายความว่าไง อ้าวภัทรพล <laughs> พอบอกภัทรพลภัทรพลขอดูหน่อยเลย ตอบว่า อ๋ออยู่เมื่อกี้นี่ไงอ้าวอ๋อยังตอบไม่ได้อีกหมายถึงการพึ่งพาอาศัยกัน นะอ้าวต่อไป การใช้น้ำเสียงนุ่มนวลไพเราะน่าฟังใช้ถ้อยคำสุภาพ เป็นมารยาทอะไรคะ
อ๋อ
การใช้น้ำเสียงนุ่มนวลไพเราะน่าฟังใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เป็นมารยาทอะไรคะ นิชานันท์มารยาทอะไรคะ มารยาทในการพูดอ้าวถูกต้องเลยเห็นไหมคะมารยาทในการพูด ต่อไปค่ะ คนไทยมักใช้ขนมชั้นในงานอะไร คนไทยมักใช้ขนมชั้นรู้จักไหมขนมชั้น อ้าวรู้จัก ใช้ในงานอะไร อ้าวกัญญพัฒน์ยกมือ แสดงว่ากัญญพัฒน์ได้อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้เพื่อนคิดนิดหนึ่ง อ้าวกัญญพัฒน์ตอบ งาน งาน งานอะไรคะ เอองานฉลองยศเลื่อนยศเลื่อนขั้นเออ นะคะใช้ขนมชั้นนะคะ หรือเป็นสิริมงคล ต่อไป เฮ เรื่องจับระบำ เฮ เรื่องจับระบำเป็นผลงานของใคร เป็นผลงานของใคร สิริชัยเอ้ยไม่ได้สักข้อหนึ่ง อ้าวเร็ว เป็นผลงานของใคร ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก ใครคิดได้คะ เอาล่ะ ใครจะตอบครูข้อนี้ ใบอะไร <laughs> ถ้าใบได้เรียนตอบได้ ไม่ใบถ้าใบแล้วตอบได้ทันทีเลย <laughs> ใบจะตอบได้อ่ะแล้วเวลาสอบนี่ต้องไปใบด้วยเปล่าเนี่ย อ่านะคะเป็นผลงานของใคร ของใคร ของท่านสุนทรภู่ อ่ะต่อไป นิทานคำกลอนเรื่อง พระอภัยมณี แต่งในสมัยใด นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณี แต่งในสมัยใด อ่าเหลือสองข้อสุดท้าย ใครตอบแล้ว เงียบ รัชกาลที่ รัชกาลที่ สอง นะคะ ต่อไปค่ะ ชนชาติใดที่เริ่มผลิตกระดาษเป็นชาติแรก ชนชาติใดที่เริ่มผลิตกระดาษใช้เป็นชาติแรกเพื่อนเลย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก อะไรคะ อ้าวแหมพวัดยกมืออะไรคะลูก อะไรนะ จีนเอาไปดูนะ อาจารย์ยังไม่ได้เฉลยเนี่ยเฮได้ยังไง เฮได้ยังไงรู้เหรอว่าถูกอ่ะ อ้าวไปดู อียิปต์ค่ะนะคะอ้าว แล้วกระดาษที่อียิปต์ผลิตขึ้นเนี่ยขึ้นใช้เนี่ย มีชื่อเรียกว่าอะไร ชื่อว่าอะไร ปลาเป้า ชื่อว่า ชื่อว่า ใครตอบได้ ปลา ปลาอะไรปลาปิรุษนะ นะคะชื่อว่าปลาปิรุษนะคะ อ่ะหมดเวลาพอดีเลย ยี่สิบข้อ ได้สักข้อไหมลูก อ่าตรงนู้นได้แน่สิริชัย ชัยกรนะนะคะอ้าวหมดเวลา จากกัน ขอให้ทุกคนจงโชคดีในวันสอบนะผ่านไปด้วยดีแล้วเรามาพบกันใหม่ใน เทอมที่สองนะคะก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีในระยะที่ปิดภาคเรียนเพราะปิดยาวนานหนูสอบเสร็จแล้วหยุดเลยนะคะไปเที่ยว ก็ให้ดูแลตัวเองให้ดีน้ำท่ามันท่วมก็พยายามหลีกเลี่ยงนะคะขึ้นรถลงเรือก็ดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู